สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมบูรณาการจัดโครงการรณรงค์คิกออฟนะครับ ร่วมพลังกำจัดยุงลาย ลดการป่วยตายโดยไข้เลือดออก โดยนางระนิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการณหอประชุมโรงเรียน ป่าปากวิทยา อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม ซึ่งจังหวัดนครพนมครับ โดยหน่วยงานสาธารณสุขและภาคีเครือข่าย ได้เห็นความสำคัญในด้านการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก จึงได้มีการจัดจึงได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมร่วมพลังกำจัดยุงลาย ลดการป่วยตายโดยไข้เลือดออก นอกจากจะมีเป้าหมายเพื่อลดอัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกแล้ว และก็เพื่อสร้างความตระหนักในการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกแล้ว ยังเป็นการสร้างกระแสในการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก และเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับการใช้นวัตกรรมในท้องถิ่น ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกอีกด้วย โดยการจัดกิจกรรมนะครับได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานจากโรงพยาบาลป่าปาก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอป่าปาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ส่วนราชการในพื้นที่ทุกแห่ง และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอป่าปากครับ